เอ้า นุ้ยออกกำลังกายแขนได้แล้วเหรอ
ออกได้แล้วพี่
เอาตอนนั้นยังเห็นแขนพิการอยู่เลยตอนที่เราไปเที่ยวเลยคาเว่นกันอะ
เอา เอาอันนี้จะบอกให้พอดีได้อันนี้มาเนี่ยมีเพื่อนให้มา
เอ้าคืออะไร
อ๋อตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันแก้พวกลดอักเสบอักเสบภายในอะไรพวกเนี้ยแล้วพี่จำได้ไหมที่แต่ก่อนอ่ะที่นุ้ยเสียตังค์ไปช็อตอ่าตรงสะบักหลังใช่ไหมจำได้ไหมเสียตังค์
อืม เออจำได้จำได้
ประมาณสี่ครั้งครั้งละสองพันห้าได้หมื่นกว่าแล้วนะ
เออ
แล้วที่ไปนวดอีกอ่ะนวดคลายเส้นอ่ะครั้งละพันห้าพันห้าตั้งหลายรอบทีนี้เขาแนะนำตัวนี้มาซึ่งนุ้ยบอกโอเคดูราคาแล้วมันน่าจะลองได้เพราะว่าที่เสียไปก่อนนั้นเนี่ยนุ้ยเสียเยอะใช่ไหมแล้วมันก็มีปัญหาเรื่องพวกนี้หลังจากตรงนี้นุ้ยกินตัวเนี้ยประมาณอาทิตย์กว่านุ้ยใส่เสื้อในได้อย่างเดียว
เออ เออ อืม อืม
ยกแขนได้แต่ว่าตอนเนี้ยเนี่ยยังยกได้แล้วเห็นไหมแต่ก่อนยกขึ้นไม่ได้เห็นไหม
เออ เออใช่ใช่มันดีจริงเพราะว่าตอนนั้นอ่ะนุ้ยบ่นแต่ปวดแขนปวดแขนแล้วก็ยกแขนไม่ได้ไง
เนี่ย เนี่ย ก็ใช่ไงตั้งแต่ที่พี่ดึงแขนนุ้ยตกน้ำตอนนั้นไงที่นุ้ยอ่ะยกไม่ขึ้นเห็นไหมเนี่ยตัวนี้ดีจริงๆพี่พี่ลองดูแล้ว
เออ เออ เอองั้นพี่ยืมเอาไปใช้ก่อนได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้
เพราะว่าตอนเนี้ยพี่ปวดพี่ปวดขาปวดขายืมไปใช้เฉยๆไม่จ่ายเงินนะ
เนี่ยยืนเฉยๆเหรอ อ๋ออันนี้ได้พี่อันนี้ลองเลยลองใครที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าหรือว่าไม่มีอาการอักเสบภายในนะคะให้ลองลองตัวนี้นะคะ
เออ
vnu ค่ะสุดยอดจริงๆค่ะลองดูค่ะ